สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องทีมงานช้างป่าครับ วันนี้พามา เลาะชมต้นไม้นะครับ ที่ว่าจะเอาไปสร้างโรงช้างนะครับ ที่จะเอาไปทำเสา โรงช้างนะครับ เสาบ้านให้กับ น้องช้างนะครับ วันนี้พ่อควานก็มาเลาะ ดูนะครับว่า ต้นไหน ที่จะสามารถ มาสร้างเป็นโรงช้างได้นะครับ นี่นะครับก็ เจอแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้นจิกนะครับนี่นะครับ สูงนะครับนุ่นยาวนะครับนี่ ยาวนะครับ สูงยาวเลยนะครับสูงยาวนะครับ เยอะนะครับบริเวณนี้นะครับ ต้นจิกก็เยอะนะครับนี่ มีต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะครับ มีต้นจิกนะครับ เยอะเลยนะครับนู่น เต็มเลยนะครับ เต็มเลยนะครับนี่ นี่ของเจ้าเดียวนะครับ ของเจ้าเดียวนะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นของเจ้าเดียวนะครับ ก็ต้นนี้ก็เป็นต้นจิกนะครับ ต้นจิกที่ใช้ทำเสา บ้านให้กับน้องๆก็จะเป็นต้นจิกนะครับ นี่ก็เจอแล้วนะครับได้นะครับ นี่ก็เสาหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่งนะครับนี่ เอาต้นนี้นะครับ ยาวนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะได้สองท่อนนะครับ นู่นนะครับ ยาวมากนะครับนู่น นู่นนะครับ สองท่อนนะครับ ต้นนี้ได้สองท่อนนะครับ ได้หนึ่งต้นแล้วนะครับ นี่ นี่ก็หนึ่งต้นแล้วนะครับตอนนี้ อ่าหนึ่งต้นแล้วนะครับ ต้นนี้อีกนะครับ ตอนนี้เอาเอาต้นนี้นะครับ สองต้นแล้วนะครับต้นนี้นะครับสองแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ได้ท่อนเดียวนะครับ ได้ท่อนเดียว ไม่ถึงสองนะครับต้นนี้นะครับ สองนะครับ นี่ก็ สามนะครับนี่ สามต้นนี้นะครับ สาม สี่นะครับสี่ต้นนู้นนะครับ สี่ต้นนู้นนะครับนู่น ยาวนะครับต้นก็ได้ได้สองท่อนนะครับต้นนู้นนะครับ ได้สองท่อนนะครับ โอ้นะครับ ได้สองท่อนนะครับ นี่ก็ห้านะครับต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับ ห้านะครับ ต้นนี้ก็ได้สองท่อนนะครับ ยาวนะครับนู่นนะครับต้นนั้นอีกต้นหนึ่งนะครับ หกนะครับ อยู่ที่เดียวกันเลยนะครับ ที่เดียวกันเลยนะครับ อ่าอยู่ที่อยู่ละแวกเดียวกันเลยนะครับหกต้นนะครับ ก็กราบขอบคุณนะครับไปยังคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ครับท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้ใหญ่ใจใจบุญนะครับ ที่ อ่าเข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยดีเสมอมานะครับ เพราะว่าอ่าต้นนี้ก็ใหญ่นะครับนี่ ต้นไม้คือเราเราดูผิวผิวเผินนะครับ อาจจะดูคล้ายๆว่าจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่เวลาเราล้มลงนะครับ ล้มลงนะครับอ่าเวลาเราตัดเสร็จเราล้มลงนะครับ ก็จะใหญ่นะครับจะใหญ่นะครับ แต่ต้นที่เรามามาดูว่ายืนต้นอย่างนี้จะดูเหมือนไม่ใหญ่นะครับ แต่พอเวลาเราล้มปุ๊บ โอ้ใหญ่นะครับ พอเวลาเราล้มลงเสร็จแล้วใหญ่ แต่ถ้าเราดูผิวผิวบนเผินนะครับ อ่าดูผิวผิวบนเผินจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยใหญ่ แต่พอเวลาล้มลงเสร็จเรียบร้อยแล้วจะใหญ่นะครับ นี่บริเวณนี้ก็มีต้นจิกเลยนะครับ เยอะนะครับ แต่พวกนู้นจะใหญ่เกินนะครับ มันก็จะใหญ่เกินไปนะครับ ที่พ่อควานไปอ่าเดินเช็คเดินดูมานะครับ จะใหญ่เกินนะครับ นี่ก็ใหญ่เกินนะครับ นี่ก็ใหญ่เกินไปนะครับ นี่ใหญ่เกินไปนะครับ คือใหญ่เกินมันก็ อ่าดูดูแบบ อ่าใหญ่เกินไปนะครับ นี่ ก็เอาต้นต้นแบบพอดีพอดีนะครับเอาต้นแบบพอดีพอดีนะครับเอาต้นแบบไม่ค่อยใหญ่นะครับ เอาต้นที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับก็เยอะนะครับ ของเจ้าเดียวเลยนะครับ นี่ ของเจ้าเดียวนะครับ อ่าราคาเขาก็ คุยราคามานะครับ อ่าต้นเฉลี่ยแล้วก็ตกต้นเดี๋ยว ตกต้นละอ่า ต้นละห้าพันคะแนนนะครับ ต้นละห้าพันคะแนนนะครับ ต้นละห้าพันนะครับ เฉลี่ยนะครับ เพราะว่า เขาเขาเรียกมานะครับว่าต้นละห้าพันคะแนนนะครับ เยอะนะครับ มีแต่ต้นจิกเลยนะครับต้นนะครับ ต้นไม้แถบๆนี้ก็เยอะนะครับ เมื่อก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนก็เป็น เป็นป่านะครับ ทีนี้ก็มันจะเป็นป่าคล้ายๆป่าหัวไร่ปลายนาของ อ่าชาวบ้านนะครับ เป็นป่าหัวไร่ปลายนาของชาวบ้านนะครับ เป็นป่าหัวไร่ปลายนานะครับแถบนี้ อ่าทีนี้ก็เขามาบุกเบิก อ่าเป็นทุ่งนาทุ่งอะไรนะครับเนาะสมัยเมื่อก่อนเนาะ อ๋อบางคนก็บางเจ้าก็ปลูกยางพารานะครับแต่เจ้านี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ เจ้านี้ปลูกมันนะครับ เจ้านี้ปลูกมัน รอยที่เขาไถปลูกมันนะครับ ต้นไม้ก็มีแต่ต้นเยอะๆเลย ต้นโอ้สวยๆนะครับ ต้นไม้นะครับ ดีนะครับที่เขาอ่า ให้นะครับ ที่เขาขายให้นะครับ ถ้าเขาไม่ขายให้ก็โอ้ อ่าเอาเจ้าเดียวเลยนะครับ เจ้าเดียวเลยครับ จุดเดียวเลยครับ จุดเดียวจุดนี้เลยนะครับ ไม่ได้ไปเอาเจ้าอื่นนะครับ เอาเจ้าเอาเฉพาะเจ้าเดียวเลยนะครับ ลงเฉพาะเจ้าเดียวเลยนะครับนี่ หกต้นนะครับ หกต้นอยู่ซุ้มเดียวกันเลยนะครับ อยู่ซุ้มเดียวกันเลยนะครับ กลุ่มเดียวกันเลยนะครับ บริเวณที่เดียวเลยนะครับ บริเวณที่เดียว อ่าไม่ ไม่ไปบริเวณอื่นนะครับ อยู่บริเวณเดียวเลยนะครับ ป่าจิกทำไมมาอยู่ตรงนี้เยอะนะครับเนาะ ไอ้พวกนี้ก็ใหญ่เกินนะครับ นี่ก็ใหญ่เกินนะครับ นี่ก็ใหญ่เกิน ใหญ่มากนะครับ ไม่เอานะครับ เอาต้นไม่เอานะครับ ใหญ่นะครับ เอาเอาต้นแบบพอกำลังพอดีพอดีนะครับ นี่ก็ไม่ใช่เล็กๆนะครับเวลาเราล้มลงมานะครับ เราล้มลงก็โอ้ ใหญ่โตมโหฬารด้วยครับ เด้ออ่าเวลาล้มล้มลงมา ใหญ่โตนะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับนี่ นู่นนะครับ สูงนะครับ ยาวด้วยนะครับ นี่ทั้งสูงทั้งยาวเลยนะครับ สูง ครับเจอเลยนะครับ ต้นละห้าพันคะแนนนะครับ ต้นละห้าพันนะครับ ต้นละห้าพันคะแนนนะครับนี่นะครับ ก็เป็นเสาไม้จิกอย่างดีนะครับ เสาไม้จิกอย่างดี เพราะว่าคนแก่คนเฒ่าโบราณเขาบอกว่า อ่าเสาถ้าได้เสาไม้จิกอ่ะจะดีมากนะครับ เพราะว่าเสาไม้จิกเนี่ย อ่าเวลา อาจจะทนนะครับ ทนคือพวกปลวกพวกอะไรถ้าเป็นต้นไม้ที่อ่าอายุนานๆนะครับ ปลวกจะกินไม่ได้เลยนะครับ ปลวกจะไม่กล้าแตะต้องนะครับ ต้นจิกนะครับ นี่ก็ใหญ่มากเกินไปนะครับ เขาบอกว่าอ่าตัวไหนที่ใหญ่ๆเขาจะเก็บไว้ อ่าเจ้าของเขาจะเก็บไว้ เพื่อได้ทำอย่างอื่นนะครับ นี่ก็ใหญ่เกินนะครับ ขอไม่ให้นะครับ ใหญ่เกินนะครับ ต้นก็ใหญ่เกินขอไม่ให้นะครับ ขอให้ต้นปานกลางพอดีนะครับ ต้นปานกลางนี่ก็ไม่เล็กนะครับ ต้นนี้ก็ไม่เล็กนะครับเพราะควานว่าไม่เล็กนะครับ เพราะว่า ต้นไม้เราเรามองดูเวลา อ่าเขายืนต้นอย่างนี้จะมองดูเล็กนะครับ จะมองดูเล็กแต่เวลา อ่าล้มลงมาจริง ๆ แล้ว อ่าพอเวลาล้มลงมาจริง ๆ นะครับ โอ้ใหญ่ด้วยครับเด้อ อ่าเวลาล้มลงมาตัดขาด ตัดล้มลงมากับพื้นแล้วเนี่ย ใหญ่นะครับ พอเวลาเรามองอย่างนี้เนี่ยดูเหมือนกับ แบบเล็กๆอ่าดูเหมือนกับเล็ก ๆ นะครับ แต่พอเวลา อ่าเอาเข้าจริงๆนะครับ ล้มลงจริงๆนะครับลบลงมาจริงๆเนี่ย โอ้ใหญ่โตนะครับ นี่ก็ อ่าเขาเรียกต้นละห้าพันนะครับ ต้นละห้าพันคะแนนนะครับ ประมาณว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อ่าที่ อ่าเห็นเจ้าเจ้าอื่นเขาไปซื้อมาก็ อ่าแพงนะครับ แพงนะครับ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งนะครับ ก็แพงนะครับ เห็นเจ้าอื่นเขาไปซื้อกันมานะครับ ก็ราคาก็โอเคนะครับ สูงนะครับ แต่นี่ก็ราคาถือว่า ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ที่ดีแล้วครับดีนะครับ เพราะว่าพวกควานว่าที่เราสามารถหาได้นะครับ สามารถหาได้ อ่าที่เราสามารถหาได้นะครับ ที่เราสามารถหาได้พ่อควานว่านะครับ <coughs> ก็ต้องขอบคุณไปยังคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะครับ ที่ เข้ามาร่วม รับชมแล้วก็ร่วมเติมคะแนนให้กับทีมงานช้างป่านะครับ ได้สมทบทุนในการสร้างบ้านนะครับ ต่อไปนี้เดี๋ยวพ่อควานก็จะมาตัด ต้นไม้นะครับ ไปไว้ก่อนนะครับ ตัดต้นไม้ไปไว้นะครับ ก็จะ ในค่ารถเข็น ในค่าคนตัดนะครับ สำคัญที่รถเข็นด้วยนะครับรถเข็นนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ ในค่ารถเข็นกิ่งไม่ค่อยเยอะนะครับ ต้นพวกนี้นะครับ กิ่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับกิ่งนะครับ ไม่เยอะนะครับ กิ่งนะครับ ก็จะธรรมดานะครับ กิ่งไม่ค่อยเยอะนะครับ ต้นไม้พวกนี้นะครับ สูงนะครับ สูงเลยไม่ค่อยมีกิ่งนะครับ ไม่เหมือนกับต้นสะแบงนะครับ ต้นสะแบงเนี่ย กิ่งจะเยอะนะครับ ต้นสะแบงนะครับ กิ่งเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ต้นสะแบงเนี่ยครับ ต้นสะแบงกิ่งเยอะนะครับ แต่ต้นจิกกิ่งไม่ค่อยเยอะนะครับ ต้นจิกกิ่งไม่ค่อยเยอะเลยนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ โอ้ โอ้หนึ่งคนโอบพอดีนะครับหนึ่งคนโอบนะครับ หนึ่งคนโอบนะครับนี่ ไม่ใช่เล็กๆด้วยครับเด้อ โอ้ ใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ <coughs> ใหญ่โตนะครับไม่ใช่ เล็กๆนะครับ เพราะว่า อ่าจากการตรวจเช็คดูแล้ว โอเคผ่านนะครับ ผ่านนะครับ สวยเลยนะครับ อ่าสวยเลยนะครับ สวยเลย อ๋อถือว่าโอเคนะครับ ผ่านอยู่นะครับ สวยนะครับ นี่นะครับ เพราะนั้นก็ใหญ่เกินนะครับ เขาไม่ให้นะครับ เพราะว่ามันใหญ่ เขาก็จะเก็บไว้ทำอย่างอื่นนะครับ ใหญ่เกิน นี่ก็ใหญ่เกินนะครับ เขาไม่ให้นะครับ เขาไม่ให้เพราะว่าใหญ่เกินไปนะครับ ใหญ่เกินไป เขาก็จะเอาไปทำอย่างอื่นครับเนาะเอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ เพราะว่ามันใหญ่เกินนะครับ เขาบอกไม่ให้เขาว่าให้เอาต้นที่พอดีพอดีนะครับ อ่าต้นพวกนี้เขาให้อยู่นะครับ เยอะเลยนะครับ ป่าตรงนี้ก็อ่าสำหรับคลิปที่พ่อควานก็ต้องขอ อ่าขอบคุณนะครับไปยังคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่าของเราไม่ดีเสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้พ่อควานก็ต้องขออนุญาตนะครับอ่าลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนครับผมก็สวัสดีครับ